งมีปากยาวๆมันก็น่ารักดีนะพี่นะ น่ารักมากเลยอะ
โอ้โห ปากเหมือนแม่เลย แบะเหมือนกันเลย
น่ารักนะพี่นะ
ดูหูดิหูเหมือน
พี่ทวน ทำไมลูกจะมามีร้องอะพี่
ลูกก็ไม่ร้องก็ดีแล้วไงพ่อไม่จะได้มีเวลาหากินไง
ถ้าลูกจะไม่ร้องนะต่อไปมันก็ต้องเป็นใบ้สิพี่ทวน
เอา
โถลูกแม่
มันยังไม่โตเลยมันยังพูดไม่ได้หรอก
ลูกจะไม่ร้อง อุ้ยพี่ทวนร้องใหญ่เลยโอ้ยต้องร้องนะลูกนะ
มันร้องฮีป่าวะ
เนี่ยอย่าแกเงียบๆเดี๋ยวถึงจะกล่อมลูก
อ๋อแล้วแต่มึงเลย
เงียบๆล่ะ อ๋อไม่ต้องร้องนะลูกนะ แมวมีเหี้ยวเอ่ยขึ้นไปไข่บนยอดตา
เฮ้ย นี่มึงร้องอะไรของมึงเนี่ย
จะกล่อมลูก
แมวเมียวเอ๋ยก็ไปขายยอดตาล
ใช่
มึงบ้าแล้ว
จะบ้ายังไงก็ข้ากล่อมลูกเนี่ย
มึงฟังกูนี่ฟังกูนี่มึงเคยฟังพ่อเปล่า
ยังไงเขาจำไม่ได้หรอก
นี่นกเอียงเอ๋ย แยกเขี้ยวยิงไฟ
แกจะบ้าหรือไงนกที่ไหนมีฟันเรา
โอ้ยแมวมันตะกายที่มันไข่บนยอดตาลล่ะ
เงียบๆเลยอ๋อไอ้หนอลูกแม่ มา มากินนมแม่มะ
เฮ้ย รุ่นกูนี่ต้องหนมกล่องแล้ว
เงียบๆเลยกล่อมลูกแล้วต้องร้องหรอกเอ๊ะฝนตกเลยแกก็ไม่เรียกฉันด้วยเดี๋ยวนะ
อ้าว
สวยหรือยัง
นิดหน่อย
<coughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้กับน้องจินตลาสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ น้องจินเหรอ
จีน
แน่นอนเหรอ
โอ้ยดังเหมือนมากเลยอ่ะ
ธรรมชาติค่ะ
โอ้โห
น้องจิน
จินตลาเหรอเนี่ย
แน่นอนเหรอ
มาเองเลยเหรอ
ค่ะ
ไหนๆก็มาแล้วร้องเพลงให้ฟังหน่อยเลย
โอ้ได้เลยค่ะ
เอาแบบลูกคอลูกคอด้วย
โอ้ได้เลยค่ะ
เอาแบบเหมือนเลยนะอ่ะลอง
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ มาค่ะมาค่ะ
ขอบคุณครับ
สาววาริน วันนี้ต้องกิน น้ำตา
เอ้ย
เพราะหนุ่มว่า ไม่มา แค่เพียงภาษา มันดังปีก่อน
เฮ้ย
อะไร
มึงทำอะไรอ่ะ
ลูกค้าค่ะ
ลูกคอไม่มีใช้ขาช่วยแทน
นอน
ไม่เอาร้องดีๆดีครับ
นอนกอดความเหงา ในวัน
เก่งมากเลยครับ
ที่เขา ไม่ มา
เฮ้ย
อยา โทร ไปหา ก็กลัวปัญญาของเธอรับสาย
โอ้โหทำปากอย่างคุณแม่ขอร้องครับ
นอนรอความหวังที่ได้แต่หวังยังไร้จุดหมา
จะแดกไม่หรือไงเนี่ยมึงอ่ะ
ย คนโสดก็มีทมไป ไม่รู้ทำไม อยากรักแฟนเขา
น้องสาว
ก็มันน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยชุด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 
เอาแล้วครับ ไอ้จวนก็ยืนมองน้องสาวอยู่ครับ
ชุดหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าเขาว่าน่ารัก
อ้าว
ฉันนี่ชักอยากจะ อยากสัมผัสหมีตัวเป็นๆอยากจะเห็นหมีแพนด้า อยากจะรู้มันอยู่ยังไง
เฮ้ย
มันกินอะไรจึงได้โตมา
เสียง
กินยอดไม้ยอดไผ่ยอดหญ้าและกินกินกันมันอยากกับคนหมีแพนด้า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 
โอ้ยนี่มึงอยู่ค่ายไหนแน่เนี่ย
ไม่ชินหรอ
โอ้โหไปแม่มทุกค่ายเลยเนาะ
ไม่หรอ
จิน
ไม่หรอ
จินนั่งได้ไหมเนี่ย
เอาได้เอาได้
นั่งก่อนนั่งโอ้พักเหนื่อยพักเหนื่อยก่อน ถามจริงๆนะ มึงจำกูได้ไหมเนี่ย
แหม ทำไมถึงได้จำไม่ได้ล่ะเรื่องแค่นี้เอง
ฮ่าฮ่านึกว่า
ลูกข้าลูกคุณลูกเทวดา
เฮ้ย
เทวดาของแม่เทวดาของแม่
บอมเมนนะ
เฮ้ยเทวดาของแม่เทวดาของแม่
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
แม่นเล่าแม่นเล่าลูกเทวดาน่ะ
บอมเมนนะคอยบอใส่ลูกเที่ยวดาเนี่ย
ลูกเทวดา
บอใส่
ใช่
บอ
หามึงไม่ใช่แต่เดี๋ยวมึงก็คือไอ้คอมมิวนิสต์
มันอีนี่บ้าหลายอย่างนี่มึงเนี่ยฮะ
มึงเข้ามาได้ยังไงในประเทศไทยถ้ามึงไม่ออกไปกูจะยิง
ไม่ใช่คอมมิวนิสต์ เฮ้ยไม่เล่นไม่เล่นโดนหูโดนตาบอดไม่เอา
กูจะไม่ยิงตามมึงนะกูจะยิงเป้า
ไอ้
เอาเลยครับ
อีเพียง ไม่เล่น โดนหูโดนตาบอดอีเพียง
เอาเลยครับ
ยัง
ทนไม่ไหวแล้วไอ้จวน
ไม่เลิกอีก ยังไม่เลิกอีก อย่าให้บีบคั้นกูนะ เอาระเบิดไปแดกเลย
เฮ้ย ไอ้จวนสงสัยว่าน้องเป็นอะไรเงียบไปเลยครับ
นะ ไงมึงบีบคั้นกูนักเจอระเบิดไปทิ้งเงียบกริบเลย นี่ บ้าคนเดียวไม่จะด้วยชวนกูบ้าด้วยมึงเนี่ย อีเพียง อีเพียง เฮ้ย
งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก
โอ้โห
งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักมันเป็นกะอึกกะ ดึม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 ต้องต้องต้อง จังที่มันต้องถอนจังที่มันต้องถอนจังที่มันต้องถอน
มากแล้ว
กินแล้วจะพื้นต้องมาช่วยมันจาก
มากเลย
กินแล้วถอนตกวัดตกวัดจังที่มันต้องถอนจังที่มันต้องถอนจังที่มันต้องถอน
ไอ้จวนทนไม่ไหวครับต้องเป็นไปกับน้องซะครับ
ความเหงาเป็นความห่วงหัวลบมันหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนลำลา คนเหงาเยอะเข้าใจคนเหงาสายตาเราเราส่งไปทักทายกันหนุ่มขอเพลงเบาสาวก็ขอเพลงป่าน
หนุ่มร้องเพลงเบาสาวก็ร้องเพลงปอด
ความรักที่บานหน้าสีธัญญา ดีบ้าทั้งคู่ อย่าได้อยู่ด้วยกันเลย มึง อีเพียง อีเพียง
เรื่องจริงทำไมฮะ
ไปหาหมอนี่
ไม่ ไปค่ะ
ไม่หาหมอมึงก็ต้องไปหายามากิน
ยังไงก็ไม่ ไป
ไปหาหมอ
ไม่ไปค่ะ
ไปเอายาบำรุงร่างกายหมอเสงมากิน
ไม่ไปไม่มีตังค์
ไอ้
ไม่ไปค่ะ
มึงไม่ไปกูจะเอาลูกมึงไปทิ้ง
พอบอกว่าจะเอาลูกไปทิ้ง
เอาลูกฉันไปมีแค่ลูกเดียวเอง เอาลูกฉันมาก่อน เอาลูกฉันมา
เบอร์เด็กเซตเบอร์ 4